สวัสดีครับผมก็วันนี้ก็มาอยู่กับช่องมันจบแล้ว Channel นะครับวันนี้จะมารีวิวเบเบตัวนี้นะครับผม นี่ครับส่วนประกอบก็ประมาณนี้นี่เลย หาได้ง่ายมากครับผมยกเว้นตัวนี้หาได้ยากเนี่ยประมาณนี้นะ แล้วจากนั้นผมก็จะประกอบแล้วก็ให้ทุกคนดูว่ามันเล่นยังไงตัวนี้ คือตัวนี้ถ้าไม่มีที่ชูดก็ใช้มือเปล่าชูดได้นะครับผม นี่นะครับทุกคนจับเป็นกล้องก่อนโอเค three two one go shoot นี่ครับผมใช้มือเปล่านะที่ชูดถ้าใช้ที่ชูดผมก็จะใช้เป็นตัวนี้ หมุนได้นานอยู่หมุนได้นานอยู่ แป๊บนึงนะครับผม โอเคเข้ามาแล้วครับผมก็ ได้นะครับ มาครับผมนี่ก็จะรีวิวตัวนี้นะมา three two one go ก็อีกทีนึงครับผม ก็ตัวนี้ก็โกงมาก โอเคครับก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดี